ห้องอาหารเล็กๆ ในบ้าน ครอบครัวนั่งพร้อมหน้า พ่อแม่ ลูกชายวัยรุ่น และลูกสาวเด็กหญิง พ่อมองทุกคนที่ก้มหน้า กินข้าวอยู่ หรือเล่นโทรศัพท์อยู่กันแน่ แม่ตอบโดยไม่เงยหน้า เดี๋ยวตอบแชทลูกค้าแป๊บ ลูกชาย ผมกำลังเรียนออนไลน์นะพ่อ อย่าเข้าใจผิด ลูกสาว ยิ้มขณะดู TikTok ดูแมวเต้นอยู่ค่ะ น่ารักจัง พ่อถอนหายใจ โต๊ะนี้เคยมีเสียงหัวเราะ ตอนนี้เงียบเหมือนศพ พ่อเดินออกจากโต๊ะ กลับไปนั่งคนเดียวในห้องนั่งเล่น บรรยากาศเสียง TikTok เสียงแจ้งเตือนไลน์ เสียงหัวเราะจากคลิป แต่ไม่มีใครพูดกันจริง ๆ พ่อคิดในใจ บ้านเราไม่ได้ขาดข้าวปลา แต่ขาดคำว่าเราที่เคยมี ลูกสาวค้นของเล่น เจอกระดาษภาพวาดเก่า ข้อความบนภาพ ครอบครัวของหนู มีรูปคนสี่คนจับมือกัน กินข้าว มีหัวใจล้อมรอบ ลูกสาว ยื่นให้พ่อหนูว่าตอนอนุบาลหนูลืมไปแล้ว พ่อน้ำตาคลอ พ่อก็ลืมไปเหมือนกันว่ามีของที่มีค่ากว่าจอเล็กๆ พวกนั้น วันต่อมาโต๊ะอาหารมีป้าย No Phone Zone แม่วางมือถือลงวันนี้ไม่ไลฟ์ขายของนะลูกพอแล้ว ลูกชายงั้นผมแชร์เรื่องที่เรียนมาก็ได้ครับ ลูกสาวหนูเล่าเรื่องโรงเรียนให้ฟังนะคะ พ่อยิ้มอบอุ่นนี่แหละโต๊ะกินข้าวของจริง เทคโนโลยีเชื่อมโลก แต่บางครั้งมันก็ตัดสายใจคนใกล้ตัว